สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีของมารีวิวอีกแล้วนะ เป็นของที่ เพิ่งได้มาสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ของใหม่อะไรเป็นของที่ออกมานานแล้วนะ แต่ว่าเจเพิ่งได้ลองเปิดใช้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง Milani Rose Powder Blush นะคะ เป็น blush on ที่มีลายเป็นดอกกุหลาบนะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันออกมาหลายสีเหมือนกัน แต่ว่าเป็น limited หมดเลย สีที่ยังคงมีขายอยู่ก็คือ 3 สีนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้าง มาดูทีละสีกันเลยนะ สีแรกนะคะ สี 01 นะคะ Romantic Rose นะ สีนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลนูดๆนะคะ ปัดได้ทุกวันนะ เป็นสีค่อนข้างสุภาพนะ จริงๆเจชอบสีนี้มากเลยอะ มันเป็นสีที่ดูแบบจะทาได้ทุกวันจริงๆอะ ซอสแล้วก็จะได้สีประมาณนี้นะ สวย สีต่อไปนะคะ เป็น เบอร์ 5 อ้าว กลับด้าน 05 นะคะ Coral Cove นะ สีนี้จะเป็นสีออกส้มๆ Coral Coral นะคะ เวลาปัดก็ต้องเบามือนิดนึงนะ เพราะสีมันค่อนข้างจัดเหมือนกัน อันนี้คือซอสแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมบอกแล้วสีมันค่อนข้างจะชัดมากเลย สีสุดท้ายนะ เป็นสี 08 นะคะ Tea Rose นะ สีนี้จะเป็นสีนูดนูดชมพูชมพูนะคะ เป็นอีกสีหนึ่งที่ปัดได้ทุกวันเหมือนกัน สีนี้เจ๊ก็ชอบนะ ปัดบ่อยเหมือนกัน นี่เห็นไหมเอ่ย สีนี้นะคะ ทั้ง3สีที่สวอตออกมานะ สวย ถามว่าใช้ดีไหมนะคะ จริงๆจะว่ามันก็ค่อนข้างติดทนปานกลางอ่ะ มันไม่ได้ทนมากนะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อแมททั้ง3สีเลยนะคะ ผลิตที่ไหน ผลิตที่ อิตาลีนะคะ ถ้า ราคาที่เจได้มาเนี่ย เจซื้อร้านที่เขาหิ้วมาขายในไทยนะ แล้วก็สั่ง pre-order ไปด้วยมันอยู่ที่ตลับละประมาณ 350 บาทถึง 450 บาทนะคะ ถ้าเกิดสูงกว่านี้เจว่ามันราคา ถ้าเกิดราคาสูงกว่านี้เจว่ามันแพงเกินไปนะ